สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์สาวไทยเราคึกคักเรียกเสียงกรี๊ดได้ตั้งแต่ตอนเปิดตัวเลยนะครับ ล่าสุดวันนี้สาวๆแต่ละคนก็วิ่งออกมานะครับ ซึ่งออกมาด้วยท่าทางต่างๆ มีการเล่นกล้องอย่างบีมเธอก็มาหยุดตรงหน้ากล้องนะครับ แล้วก็ไหว้ย่อด้วยพรพรรณที่เปิดตัวมาได้สนุกมากๆนะครับ แล้วก็ชัชชุอรนะครับที่มีการเล่นกล้องด้วยการเต้นด้วยนะครับ ซึ่งหลังจบเกมพิธีกรในสนามก็ได้แซวการเต้นของบุ๋มบิ๋มด้วย ซึ่งคนพากย์นะครับก็ถึงกับหัวเราะชอบใจมาก ที่สาวไทยมีการเล่นกล้องแบบนี้นะครับ เขาก็บอกว่า love it นะครับ หรือว่าชอบมาก สาวไทยเราสร้างสีสันได้สุดปังจริงๆครับ มาดูกันเลยครับ
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a